ครับสวัสดีครับพี่โจอี้ วันนี้มีคำถามครับจากข่าวใหญ่ที่ได้ยินมาว่าเกี่ยวกับหมาพันธุ์บูลลี่ที่มันกัดคนตายครับพี่ได้ทราบข่าวบ้างไหมครับที่ว่ามันกัดคนตาย
ค่ะ ทราบข่าวนะคะทราบข่าวหลายวันแล้วแล้วก็มีแบบนักข่าวมาทำข่าวอะค่ะจริงๆบูลลี่ก็คือพันธุ์เนี้ยเนี่ยถ่ายเลย
ครับ
นะพันธุ์เนี้ยแล้วตัวนี้มาฝึกเพราะว่าเขาขี้กลัว
อ๋อ อ๋อขี้กลัว
เขาขี้กลัวเห็นไหมหางตกเลย
ครับ
มา ทีนี้หมาที่ขี้กลัวค่ะ
ครับ
ก็จะแปลเปลี่ยนเป็นความดุได้ คือหมาที่กัดคนน่ะมีสองแบบนะ
อืม ครับ
มีแบบกลัว จนแบบต้องปกป้องตัวเองแล้วก็มากัดคน
ครับ
กับดุอยู่แล้วก้าวร้าวอยู่แล้วมีสัญญาณตั้งแต่เด็กแต่เจ้าของไม่รู้
ครับ
เลี้ยงผิดๆอันนี้ก็คือเป็นบูลลี่หรือว่าพิทบูนั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
แล้วจริงๆแล้วพันธุ์เนี้ยครับมาจากไหนครับพี่
จริงๆพันธุ์นี้เขาก็คือ breed มาจากพิทบูเพราะว่าอย่างพิทบูเนี่ยเขาเป็นหมาที่ดุใครๆก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าพิทบูเขา เหมือนกับหลายๆประเทศอ่ะเขาก็จะเหมือนกับไม่ให้เอาเข้าประเทศแล้วเพราะว่ามันดุอย่างงู้นอย่างนี้ทีนี้กลุ่มที่คนที่เลี้ยงพิทบูเนี่ยคนที่รักพิทบูเพราะพิทบูดีๆก็มีเยอะแยะ
ครับ
เขาก็ไม่อยากให้พิทบูมันหายไปหรือว่าแบบหมดความนิยมเขาก็เลยพัฒนาสายพันธุ์ให้มันมีบูลลี่เป็นสายประกวดเป็นสายน่ารักเป็นสายใจดีเป็นสายแบ๊วอยู่กับคนได้ ไม่กัดคน
แล้วก็มีอีกคำถามอีกเรื่องหนึ่งครับพี่ว่าทำไมเนี่ยน้องถึงกัดครับพี่
ทำไมน้องถึงกัดเท่าที่ดูในคลิปนะคะก็คือเขาเลี้ยงบูลลี่3ตัว แล้วก็บูลลี่เนี่ยไล่ตามไปถึงห้องนอนเลยแต่ว่ามันเราไม่ได้เห็นคลิปชัดมากนะคะนี่มันเหมือนกับว่า น้องที่โดนกัดอะค่ะก่อนอื่นต้องแสดงความเสียใจก่อนนะคะว่าแบบว่าเราเห็นข่าวเนี้ยมาเยอะมากๆแล้วก็สงสาร คนที่แบบโดนพิทบูกัดจนตายอย่างเงี้ยมันแบบน่าสงสารมากๆก็ไม่อยากให้เกิดเหตุแบบนี้อีกแต่ว่าการเลี้ยงดูผิดแน่นอนเพราะว่ามันมีพิทบูเราเรียกว่าพิทบูบูลลี่เนี่ย มี1ตัวไม่พอมีเป็นทีมก็คือมี3ตัว ไล่ไปจนถึงห้องนอนไล่มาจนข้างล่างเนี้ยมันเหมือนกับว่ามันรวมฝูง tag team กันทีนี้ก่อนหน้านี้เราไม่รู้หรอกว่าเขาเล่นกันยังไงก็อาจจะมีการเล่นกัน หรือว่าไปเล้าเห็นบอกว่ามีหมอนมีอะไรให้กัดด้วยใช่ไหมคะทีนี้พอเราไปเล้าให้เขาเหมือนขึ้นอ่ะเหมือนหมั่นเคี้ยวอะไรบางอย่าง แล้วน้องเขาอาจจะตกใจว่าเฮ้ยมันชักกระโจนแรงแล้วมันชักแบบเยอะแล้วแล้วจะห้ามไม่เป็นอาจจะมีการเรียกชื่อบอกให้เขาหยุดโวยวายทำให้พิทบูมันยิ่งขึ้นยิ่งมันยิ่งใส่อารมณ์ยิ่งหมั่นเคี้ยวพอมันกัดไปกัดมาพอมันเริ่มโดนตัวน้องเขาแล้ว มันเริ่มมันในอารมณ์ ต้องบอกกันว่าอารมณ์ของหมาเนี่ยมันตอนแรกมันอยู่0นะเหมือนพวกเราเนี่ยตอนนี้อยู่0พอเราเริ่มมีอารมณ์เราไป2 3เราเริ่มมีท่าทางเฮ้ยเราชักมันในการพูดเราไป2ไป3พอเราเริ่มโมโหเราไป5คนที่ไป5แล้วแบบขึ้นไปถึง5เนี่ย บางทีหมาขึ้นไปถึง5ปุ๊บมันก็จะไปที่10เลยมันจะไม่มี6 7 8 มันก็ไป10ไป
ครับ
red zone พอมันไป red zone เท่ากับว่ามันหูดับฟิวขาด
ครับ
พอมันเริ่มกัดขย้ำนิสัยรากเหง้าเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่าบูลลี่มันมาจากพิทบูล รากเหง้าของพิทบูลเนี่ยเขา breed มาเพื่อสู้กับวัวกระทิงพอเวลาที่มันกัดเหยื่อ เริ่มกัดปุ๊บมันจะต้องกัดจนกว่าเหยื่อจะแน่นิ่งหรือว่าไม่หายใจ พอมันมีตัวหนึ่งกัดก็จะมีตัวที่2ตัวที่3
มาเป็นทีมนะครับพี่
ลุมกันเหมือน tag team ค่ะทีนี้พอเราดูในคลิปก็คือเหมือนหมามันลุมนั่นแหละลุมแล้วน้องเขาก็ห้ามไม่เป็นไม่รู้จะทำยังไงยิ่งกรีดยิ่งหนี หมามันก็ยิ่งไล่ อย่างเงี้ยค่ะ
ครับพี่แล้ว จากข่าวเนี่ยครับพี่ในไทยเนี่ยพี่คิดว่าหมาที่ผ่านการบลีดมาแล้วเนี่ยยังสมควรเลี้ยงอยู่ไหมครับเหมาะสมไหมครับพี่
คือจริงๆเราต้องถามคำถามว่าเฮ้ยหมาสายดุพวกเนี้ยมันควรเลี้ยงหรือเปล่าเพราะว่าเราได้แบบ message มาเยอะมากเลยว่าเฮ้ยมี brand dog นะมี concept dog มีบูลลี่มีอะไร เอาเป็นว่าทั้งหมดเนี่ยพูดง่ายๆนะมันก็คือสายพิทบูลแหละ
ครับ
แล้วพิทบูลมันผสมมาจากอะไรอะ Bull Terrier English Bulldog พวกเนี้ยมันก็คือเป็นสายที่ แบบกรามแบบแข็งแรงมากเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าเอาเป็นว่าเราเลี้ยงสายดุแล้วกันทุกสายพันธุ์เลยดีกว่า
ครับแข็งแรง
ถามว่าควรเลี้ยงไหมคนที่เป็นมือใหม่ ไม่มีความรู้เลยไม่เคยเลี้ยงพิทบูลไม่มีประสบการณ์ไปเลี้ยงตามคนอื่น ไม่ควรเลี้ยงค่ะเพราะว่าการที่เราไปเลี้ยงตามคนอื่นโดยที่เราไม่มีความรู้มันเป็นสายดุอะต่อให้มันเป็นบูลลี่ตัวเล็กๆอะบูลลี่เวลากัดมันก็แรงเยอะนะเหมือนซูโม่อะเหมือนที่ในข่าวเนี่ย
ครับ ครับ
เสร็จปุ๊บพอเกิดเรื่องใครซวยอะ หมาซวย อันนี้ไม่ได้พูดเข้าข้างหมาแต่พูดว่าเฮ้ยพอเราเอามันมารับผิดชอบเลี้ยงอะแต่เราเลี้ยงไม่ได้พอเกิดการกัดคนตายแน่นอน คนในครอบครัวสูญเสีย หรือว่าไปกัดคนอื่น ตัวเราถ้าไม่ใช่คนไม่ดีเราก็ไม่สบายใจมั้งว่าหมาเราไปกัดคนอื่นตาย
ครับ
แล้วเกิดบาปในใจอย่างเงี้ยแล้วคนที่ซวยคือหมาโดนทิ้ง
ครับ
หมาโดนฆ่านู่นนี่นั่นมันก็เหมือนกับเป็นห่วงโซ่ที่ไม่ดีอะค่ะ เราคิดว่าสรุปเลยว่าอย่าเลี้ยงค่ะถ้าเราไม่มีความสามารถ
ครับ
เราไม่ได้เป็นผู้นำเป็นจ่าฝูงพอไม่มีความรู้หรือว่าไม่รู้เทคนิคการฝึกการควบคุมที่ดีอย่าเลี้ยงสุนัขสายดุ
นะ
ทุกๆสายพันธุ์เลยค่ะไม่ควรเลี้ยง
แล้วพี่คิดว่า ปัจจุบันเนี่ยครับมีคนเลี้ยงเยอะมากเลยครับพี่คิดว่ามันเป็นปัญหาต่อสังคมไหมครับ
จริงๆตอนนี้มันเป็นปัญหาต่อสังคมเยอะเยอะมากๆแล้วก็เป็นมานานแล้วนะคะแล้วก็จริงๆเราก็พูดหลายที่แล้วอะคือเวลาเราไปบรรยายพูดนู่นพูดนี่คือเวลาคนมาขอคำปรึกษาเนี่ย เราพูดไปหลายที่แล้วว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือภาครัฐค่ะ
ครับ
ภาครัฐเนี่ยควรจะ เห็นความสำคัญของเรื่องนี้ได้แล้วเพราะว่าปีหนึ่งเราได้ยินข่าวหมากัดคนตายหมากัดเจ้าของ เยอะมากแล้วภาครัฐควรจะเห็นไหมว่าเฮ้ยมีคนตายเกิดขึ้น เราควรจะลงมาบริหารจัดการควบคุมคนที่มีสุนัขพันธุ์ดุทั้งหมดสุนัขพันธุ์ดุมีอะไรบ้าง พิทบูทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นบูลลี่ concept dog แบน dog ทั้งหมดที่จัดว่ามาจากพิทบูอันที่หนึ่งนะ
ครับ
สองอ่ะเยอรมันเชฟเพิร์ดรอตไวเลอร์ บางแก้วหลังอาน หมาที่เอาเป็นว่าหมาที่เราเคยได้ยินข่าวว่ามันกัดคนลงข่าวเนี่ยเราควรจะบริหารจัดการแล้วก็เขาเรียกว่าให้ลงทะเบียน คนพวกนี้ก็ลงทะเบียนฟาร์มสุนัขที่เพาะหมาสายดุ
ครับ
เพื่อที่ว่าเราจะได้รู้ว่าเฮ้ย มาจากฟาร์มไหน
ครับ
แล้วฟาร์มเนี้ยฟาร์มดีๆก็มีนะฟาร์มดีๆที่เขาแบบให้ความรู้กับคนเลี้ยงอะค่ะแต่ฟาร์มที่มั่วๆก็เยอะอย่างบางที่เอาบางแก้วกับ พิทบูมาผสมกันก็มีเยอะแยะ
อืม
ทีนี้เราก็ต้องบริหารจัดการดูแลฟาร์มพวกนี้ว่าควรจะลงทะเบียนควบคุม ลงทะเบียนควบคุมเสร็จปุ๊บ เราก็ไป เริ่มควบคุม เจ้าของทุกคนที่มีหมา
ครับ
ไม่ใช่แต่หมาดุอย่างเดียวเพราะว่าหมาพันธุ์อื่นๆที่เป็นคอกี้บีเกิล เดี๋ยวนี้โกลเด้นกัดคนก็มีเดี๋ยวนี้ไซบีเรียนกัดคนก็มี
ครับ
ยอร์กเชียร์ปอมเมอเรเนียนกัดคนก็มีค่ะเพียงแต่ว่าแผลมันไม่ได้ใหญ่พอที่จะเป็นข่าว
ครับ ครับ
จริงๆคนที่เลี้ยงสุนัขทุกคนที่มีน้องหมานะคะ ควรจะลงทะเบียน
ครับผม
ทั้งหมดแต่เรารู้ว่ามันอาจจะยากเพราะฉะนั้นก็เลยให้ ควบคุมหมาสายดุก่อน
ครับ
ควบคุมหมาสายดุครบแล้วเฮ้ยอาจจะภาครัฐอาจจะเปิดให้ลงทะเบียนฟรีปีแรกก็อาจจะมีอย่างเราเงี้ยเราเลี้ยงไซบีเรียนเราอาจจะไปลงก็คือลงให้หมดเลยว่าเรามีหมาพันธุ์อะไรบ้าง ลงเสร็จปุ๊บปีที่2เอ้ยถ้าคุณไม่มาลงปีแรกนะไม่ฟรีแล้วนะปีที่2มีค่าใช้จ่ายแต่ว่าเราไม่ได้ไปเก็บแพงอะไรมากมายนะเพื่อที่ว่าคนที่เลี้ยงหมาเขาก็มีหลายคนนะเนาะบางคนเขาก็ไม่ได้แบบมีเงินแต่เขารักหมาไงเขารักจริงๆอ่ะ
ครับ ครับ
ก็ให้ลงทะเบียนเพื่อที่จะควบคุม
ครับ
แล้วก็ให้เจ้าของเนี่ยรับผิดชอบค่ะ
ครับ
กับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วก็อยากให้มีกฎหมายแรงขึ้นว่าถ้าเกิดว่า หมาของเราไปสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นหรือกัดคนตายเนี่ยเราควรจะมีกฎหมายควบคุมยังไงดูแลยังไง
ครับ ครับผม
ตัวนี้นะคะก็คือไข่ตุ๋นนะคะที่เคยกัดคุณยายอายุ 71 เมื่อปี 54 ที่ adopt มาตอนนี้มันอายุ 14 แล้วนะคะหง่อมมากแต่ว่ายังแข็งแรง ที่เห็นผอมอย่างนี้ไม่ใช่เลี้ยงไม่ดีนะ คือหมามีอายุเนี่ยถ้าเราผอมกับมาตรฐานจะแข็งแรงค่ะเนี่ยเขาไม่มีโรคภัยไข้เจ็บเลยแล้วขาเขาไม่ค่อยดีแล้วเห็นปะ ถ้าอ้วนอ่ะมัน จะไม่ดีกับน้องหมานะคะตอนนี้เขาไม่กัดคนเลยเขาใจดีมากๆถามว่าพิทบูนี่ก็คือพิทบูที่เคยกัดคนตายฝึกได้ไหมฝึกได้ปรับพฤติกรรมได้ถ้าถามว่าฝึกได้ไหมปรับได้ไหมได้แต่ยากใช้เวลานานแล้วใครอ่ะจะมาแบบ อันนี้เป็นโรงเรียนไง ก็สามารถฝึกมันไปได้ยาวๆแต่ลูกค้าที่ไหนเขาจะมาจ่ายตังค์ฝึกจนกว่าหมามันจะ calm down แบบนี้เราก็ตอบเขาไม่ได้ว่าเฮ้ย3 เดือน 5 เดือน 1 ปี เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ก่อนที่เราจะเอาหมาตัวไหนมาเลี้ยงก็ตามนะ ถ้าเรามีคนมีอายุ มีเด็กในบ้านที่ไม่ได้แบบเขายังเด็กเป็นเด็กวัยรุ่นหรือว่าตัวเล็กๆอะไรเงี้ยอย่าเลือกสายพันธุ์ดุเข้ามาเป็นสมาชิกในครอบครัว เพราะต่อให้คนหรือฟาร์มหรือใครจะบอกเราว่าเฮ้ยหมาตัวนี้ไม่ดุแล้วถูก breed มาไม่ดุแล้วอย่าไปเชื่อค่ะ เพราะว่าคอกี้กัดคนยังมีเลย ดังนั้นเราควรจะเลี้ยงสายพันธุ์ที่ ขนาดตัวมันน้ำหนักตัวมัน เวลาที่เกิดเหตุกัดคน เรายังสามารถที่จะ ควบคุมมันกระชากมันออกจากตัวเราโดยที่เรายังปลอดภัยอยู่ไม่ใช่เราเลี้ยงตัวที่มันแบบ น้ำหนักตัวแรงเยอะกว่าเราแล้วเราเป็นผู้หญิงเนี่ยตัวเล็กๆเนี่ยเรากระชากมันไหวไหมเวลาเกิดเรื่องเรากระชากมันไม่ไหวแล้วเวลาเราโดนกัดเราแรงเราไม่มีนะเลือดเราไหลอะแล้วคนในบ้านเราคนในครอบครัวเราอะ เราควรจะคิดดีๆก่อนที่จะเอาหมาสายพันธุ์ไหนมาเลี้ยงก็ตามนะคะไม่ใช่แบบเฮ้ยเห็นใครเลี้ยงอยากเท่ก็ไปเลี้ยงตามหรือว่าไปฝึกให้มันดุ ไปฝึกกัดนู่นนี่นั่นหรือใช้อุปกรณ์ วิธีการฝึกที่รุนแรงอุปกรณ์การฝึกที่รุนแรงเช่นบางคน เอาพิทบูมาฝึกเนี่ย ใช้แบบเป็นปลอกคอหนามอะที่แบบงับลงไปแล้วเจ็บๆอะค่ะหรือเป็นปลอกคอไฟฟ้าช็อต ไปกดมันไปกดอารมณ์มันทำให้มันกลัวพอมันกลัวปุ๊บอย่าลืมนะความกลัววันหนึ่งมันจะกดเก็บกดแล้วเมื่อกลับกลายเป็นความดุแล้วก็ต่อสู้ เพราะฉะนั้นเวลาฝึกหมา เป็นพันธุ์ดุหรือพันธุ์ไหนก็ตาม ใช้ความอ่อนโยนนะคะ ใช้จิตวิทยาในการฝึกใช้ความเข้าใจในการฝึกอย่าใช้ความรุนแรงในการฝึกหมา อย่าให้หมากลัวแต่ฝึกให้หมาเกรงใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะหวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะจิตวิทยาสุนัขไม่ยากหากเรียนรู้ด้วยหัวใจค่ะบ๊ายบาย